ตัวเลยครับ นี่ น่ารักว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยตีกูเอง ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมแหมวันนี้ เกี่ยวข้าวให้พี่โจ๊กหน่อย ฝนก็จะมาครับเป็นข้าวกอขอนะฮะแต่พี่เขาหว่านสำรวยเนอะ หว่านแห้งหว่านแห้ง รวงก็พอได้นะ แต่ยัง ค่อนข้างเหมือนจะยังชื้นๆอยู่นะแต่รวงโอเคอยู่
สายไฟอยู่
ฮะ ไม่ต้องกางงักลมมา เฮ้ยไม่พอมือ ครับเรามาลุม2,000เลย นะนาพ่อผมที่เกี่ยวไปอะหมักอยู่นะหมักฟางอยู่ ได้คิวดำนู่นเลย เกือบกลางเดือนหน้าเลยแหละ ก็ถือว่าหมักฟางมันเป็นปุ๋ยพอดี เราเกี่ยวกันที่ทุ่งดงเศรษฐีนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับโรงงานแล้วนะฮะ กระตะลือนำหน้าตามหลังผู้ใหญ่ มาไม่กัด <laughs> วันนี้ตะลือเอารถจับมาแซดครับ โอก็ขับไม่แก่คันเดิม โอ้ โอ้ย โอ้ยเกือบร่วง ชัน โอ้ยเสียวแขนเลย เนี่ยเราผ่ากลางไปเลย จัดไป สะเทือนหน่อยครับเป็นที่หวานชุนน่ะหวานแห้งอ่ะไถแล้วหวาน ยังไม่ไหลนะครับ มาแล้ว ฟางออกมาก่อนเลย <laughs> มาแล้วครับไหลแล้วครับ ข้าวบางมากนะแต่รวงค่อนข้างที่จะดี แปลงนี้ก็ประมาณ9 ไร่ ที่เนื้อที่ใกล้เคียงกับของพ่อนะแต่ของพ่อผมก็9 ไร่เลยตรงนี้นะครับ ข้าวอะไรไม่เนี่ยใบเบลอเลยรวงดีด้วยเหมือนซี่หนึ่ง นี่ครับ ขึ้นกระนาไป เราล่อไส้อย่างเดียว ข้าวดูบางๆนะแต่เนี่ยไหลๆแบบเนี้ย พอได้นะครับเนี่ย หวานแห้งก็เอาเรื่องกันนะครับ ดูดิ ข้าวพวกนี้จะได้ความแกร่งครับ บางทีข้าวหนาก็ไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวแล้วจะได้ดีเสมอไปนะบางทีข้าวพาวอะรวงใหญ่แล้วความแกร่งอะความเต่งอะความเต่งของเมล็ดนะครับเต่งยันโคนอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสที่มันจะได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ข้าวไอ้หวานสำรวยไอ้หวานแห้งเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือ จะรอเหลืองไม่ได้นะครับมันไม่เสมอกันแน่นอนมันจะต้องเกี่ยวเขียวเขียวเหลืองเหลืองครับไอ้ที่เหลืองก็เหลืองเลยไอ้ที่เขียวก็เขียวเห็นไหม ใหญ่ครับ โว้ หนูใหญ่วิ่งโว้หลายตัวจัด โอ้ยโว้ เยอะว่ะ มันแน่ครับ หลายตัวจัดเลยครับเพื่อน เดี๋ยวพูดไม่จบ ไอ้เขียวเขียวเหลืองเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเพื่อนดูไอ้ที่เหลืองก็จะเหลืองกรอบไปเลยนะครับไอ้ที่ออกที่หลังก็ออกที่หลังเพราะว่าข้าวพวกนี้จะขึ้นไม่พร้อมกัน นั่นแหละข้อเสียก็จะมีตรงนี้แหละ โอ้โหโจ๊กกู โจ๊กผม 5,800สมังพี่เอ้ย ดูดิเนี่ย เอา ลุยเข้าไปครับ เนี่ยครับ ไหลดีนะเนี่ย แล้วตะลือกันเราแหวกไส้กลางอย่างเดียวนี่เราเชิง แต่เขียวอะ เอาเถอะ เขียวไปแล้วเนาะทำไงได้ทุกคนก็ล้วนแต่มีเหตุผลของตัวเองว่าเขาทำไมต้องเกี่ยวเขียวหรือที่เกี่ยวเหลืองว่ากันไม่ได้นะ เดี๋ยวเรารอล่อหนูดีกว่า เพราะว่ามีแน่นอนเห็นวิ่งอยู่2 ตัว เดี๋ยวจัดให้ <laughs> โอ้ย โอ้ย ก็เดี๋ยววนตี้งานนี้จะเอาหนูครับนี่ดูนี่หักไม้มานี่นะ นี่ ออกมาแล้วพี่จะตีให้ตูดแตกเลย <laughs> เดี๋ยวบอกอาจารย์เอกรู้เรื่องไหมเอามีหนูอ่ะผมไม่รู้นะ มา เรา ไปกิน เราไม่ได้เป็นการทารุณกรรมนะครับเหมือนแบบหาอยู่หากินครับวิถีบ้านนอกชาวบ้านเพราะคนส่วนมากเขาดักหนูขายดักหนูกินอยู่แล้ว แต่ผมแค่ตีมากิน ตีทุกครั้งไม่ได้ตีเพราะความสะใจนะเราตีเอามาทำอาหารผมตีให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายผมกิน บางทีเราเบื่อแล้วก็ตีให้เจ้าของนาเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตนะครับ แต่ผมก็ มีหลักนะ อย่างหนูนานะผมจะตีมันนะก็ต่อเมื่อเนี่ยอย่างนี้ในสังเวียนเนี่ยบนสังเวียนเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าสังเวียนนะสำหรับผม ไม่รู้อะ ผมไม่ได้โลกสวยนะจะบอกให้ฟัง ผมเจอหนูนาตกในวงผมอะตัวเบ้อเร่อเลย ผมช่วยมันขึ้นนะ เรื่องจริง ช่วยมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมันไปแต่บอกกับมันบอกว่า เดี๋ยวมึงเจอกูในสังเวียน ถ้าเจอจะตีเนื้อแตกเลยเอามากินอีกครั้งนี้ไม่ว่าถือว่าช่วยขึ้นมาก่อน นะผมก็มีหลักของผมนะ ไม่ใช่แบบอะไรอย่างนั้นตีไม่ตีเพื่อความสะใจเพื่อความอะไรอย่างนั้นเราตีเพื่อหากิน ถามว่ามันบาปไหมผมว่าอยู่ที่จุดประสงค์ของใจเรามากกว่าเรา ทำแบบนี้เพื่ออะไรเราตีเพื่อความสะใจตีเพื่อความริษยามันตีด้วยความที่แบบแค้นมันอะไรเงี้ย มันก็น่าจะบาปมากกว่าที่เราหากินนะความรู้สึกของผมนะ นั่นแหละ อันนี้เราตีกินตีให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยาย ตีให้เจ้าของนา เราไม่ตีเพื่อความสะใจนะครับ มันเราก็ต้องยอมรับมันเป็นวิถีชีวิตอ่ะใช่ไหม งั้นมนุษย์ทุกคนก็คงกินผักกันหมดแล้วมั้ง ไป ลุย นี่ครับเขาจับงานคนละงานเลย คนละฝั่งคนละฝั่ง ตีฟางให้เขาด้วย เอ๊ะมีหนูใหญ่2 ตัว งานนี้ สด <laughs> สดจีเขาเรียกว่าอะไรสดจีเลยพี่จ๋า <laughs> เอา เนี่ยตรงนี้ยังเป็นน้ำนมอยู่เลยเห็นปะ แล้วน้ำคลองกำลังมาด้วยเขาอาจจะแบบไม่ต้องสูบน้ำไงก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็ปั่นทำใหม่ได้เลยครับ โอ้ฝังหัวงานเยอะๆฝังหัวงาน ถ้าเกิดมันสามรอยกลัวหนูจะวิ่งออกเนี่ยมันจะวิ่งเข้าป่ามันต้องเข้านี่แน่นอน เจอแล้วครับ เจอแล้วครับพี่น้องแมว ไหว เป็ดผม ตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง ไม้ไม่หักอ่ะเดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน เอา โคตรไว ได้แล้วครับหนึ่งตัว อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนทูนอยากกิน เพื่อนผมบอกว่า เกี่ยวข้าว ถ้าได้หนูนาตีมาให้บ้างดิเพื่อนว่ากันเนาะเพื่อนกันเนาะ เราเบื่อแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้เพื่อน เดี๋ยวโทรให้มันมาเอา ไปเอาประจานเอกดักรอ เฮ้โชว์ดิเฮ้ยโชว์หนูดิได้เปล่า หยิบดูดู ว้ายตัวน้อย <laughs> หนูผีใครเขากินกันน่ะ จานเอกหนูผีแต่เราได้หนูแผงเอ้ย โผล่สองอุ้มแล้วครับ ถ้าได้น่าจะได้5 เกียนกว่า5 เกียนเกือบ6 เกียนแหละ เนี่ยยังเหลืออีกเยอะครับก็พอได้นะ ดูแล้วพี่เขาไม่ค่อยจะทำอะไรครับเพราะ <laughs> ผมไม่เห็นพี่เขาปล่อยเลยอะ นาระบบออร์แกนิกอะ โอ้ยโอ้ยหนูออก จานเอกวิ่งแล้วครับ ดูท่าวิ่งครับโอ้โห ยองยอยยองยอยแกงรูตูดแล้วหนึ่งเอ้า หาแล้วครับกำลังหา <laughs> เอาเตะบังยังไงเอา ว่าได้ครับ ว่าไว เจอหนูใหญ่ครับเพื่อนเดี๋ยวตัดล่อกัน ไม่ไหวแล้วไปไหนแล้วนะ ฮะมีอีกเหรอนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น จ่ายแล้วนี่ก็เยอะนี่ก็เยอะ เออ จ่ายเลยบอกงานนู้นก็เยอะครับ ดูแล้วดูแล้ววิ่งดูเฮ้ยโอ้ไปนู่นแล้วโอ้ โอ้ตัดก่อนดิ เนี่ยแทงปาดไปเลย เออเดี๋ยวคอยมอง ดูนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น นี่มาดีแล้วโอ้ยโอ้ยเยอะว่ะโอ้ เอาต้องเอา เดี๋ยวลงก่อน ฮะไปไหนแล้วล่ะ ต้องเอาครับ อย่าเข้านี่แล้วกัน โคตรเยอะเหลืองแปลงเดียวเหลืองแปลงเดียวด้วยครับ ได้พี่โอ้บวชไปก่อน ดูจะล้างออกหรือเปล่า เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย พื้นมันหนึบด้วยครับเพื่อน พื้นมันหนึบเดินเดินเหนื่อยเดินเหนื่อย เฮ้ยอีเห็น อีเห็นอีเห็น นี่ครับหาดูยากปล่อยลูกเขา นี่ ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ ไปตี อีเห็นสองตัวเลยครับ นี่ อ้ายน่ารักว่ะ ปล่อยปล่อย ไปคือสู่ธรรมชาติตัวเองอะ โดนวิ่งครับ นี่ตัวนี้อย่างนี้ โอ้ระวังเหยียบ เออมันเชื่องเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยครับเนี่ย โอ้ยโอมหนี ไปครับ ไม่ให้ตีอะ ลงลงล่างมา เจอกันอะสตีอะ ไม่เอาตีหนู ของกินมีเยอะแยะครับบางทีของพวกนี้มันใกล้สูญพันธุ์แล้วมันเป็นโอกาสน้อยที่เราจะได้เห็นขนาดนี้ โอกาสแล้วมันใหญ่จัด เขาอยู่คู่เขาอะปล่อยเขา ได้โลกสวยนะ จริงๆหากินแบบนี้จริงๆ ไปครับเทข้าวก่อน โน่นเพื่อนผมมาเอาหนูไปแล้วนะ
เฮ้ยเด็กน้องหนีข้าวเว้ย
เสื้อฟ้านะเพื่อนทูนเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก
ข้าว
เอกเจอแม่มันเหรอ
แม่มันไปนู่นแม่กระเป๋าม่วงไปแล้ว
กูเจอลูกสองตัวเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในนี้ตัว
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราไล่ออกงุ้นเดี๋ยวออกงี้เดี๋ยวคนไป ฮะ ดูครับ น้องเห็นอยู่นู่น แล้วลือไล่ไม่ออกครับหัวนี้เดี๋ยวก็ออกหัวนู้นเจอคนล่ออีก ออกแล้ว ปล่อยน้องเขา ไป ไม่ได้แล้วครับ ปล่อย ใกล้สูญพันธุ์แล้ว ตัวแม่ออกไปแล้วใช่ปะ
ออกไปแล้วไอ้เหี้ยตัวเป็นหมาเลย
ฮะ
แม่ตัวเป็นหมาเลย
เออตัวใหญ่
มันจะหากันเจอเปล่า
เดี๋ยวก็หากันเจอ
ก็หากันเจอไงก็หากันอ่ะ
ได้ ขนาดนั้นเลยยังหาน้องเมียเจอเลย
เอ้าไอ้นั้นมันไม่ไกล
ฮะ
นั้นมันไม่ไกล
มันอยู่ใกล้ ไปครับลุยต่อ แม่คลิปนี้มีทั้งหนูนา มีทั้งอีเห็นเลย อีเห็นทั้งหมด3ตัว แต่ผมให้พวกเราที่ถ่ายพวกเราดูมี2ตัวนะครับ ออกไปงานนู้นละปลอดภัยแล้วล่ะ ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เอ้ยตีกูเอง ตี จะรอด ผมวิ่งถึงก่อนแต่ผมตีไปติดก้อนขี้ดินนะครับ เหมือนไม่ได้มาด้วยกันแล้วแยกกันตียับเลย โอ้ย อีเห็นอีกแยะไอตัวน้อยดิเดี๋ยวโดนเขาล่อจนได้อะมึงอะ นี่ครับวิ่งแล้วเนี่ย ไปออกป่าไป นี่ครับ พวกเราเจอก็อย่าไปเอามันเลยนะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ได้โลกสวยนะ มองให้เขาเป็นธรรมชาติหนูผมตีหนู นี่ฮะน้องออกแล้ว ไป วิ่งไป เอาแค่นั้นเรากินอันนี้ โอ้ เอาก่อนขึ้นรถด้วย ไม่เคยเห็นมันขนาดนี้สักทีเนาะใกล้ๆอย่างเงี้ยเนาะ ตัวครั้งแรกที่เห็นใกล้ขนาดนี้แล้วก็เชื่องด้วยนะช้า โอ้ตะลือจะโง่อีกแล้ว ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติครับ ใครเอาไม่รู้แต่ที่รู้ผมไม่เอาผมไม่ทำ ของแบบนี้อยู่ที่จิตสำนึกอะเราไม่ได้อดอยากขนาดนั้นนี่อีกตัวนึงเนี่ย ที่เห็นทั้งนั้น มันพี่น้องกันแหละแม่มันออกหนีไปแล้ว โอ้จอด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  เออเห็นแล้ว ไหวเถอะวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนเรา นี่อยู่นี่โอ้หางเลือด ปล่อยไปแล้วว่ะสงสารมันว่ะมันเจ็บแล้วปล่อยมันแล้ว ปล่อยมัน เราได้เยอะแล้วพอเอาแค่พอกินอะ เต่าเหรอ ไหนอะ อ่ะเคลียร์เพื่อนเสร็จละปล่อยพอ กินแล้วมานี่เอาพอหอมปากหอมคอพอกินแล้วอะ นี่แปลงนี้อุดมสมบูรณ์มากมีน้องเต่าด้วย เต่าไม่ไปไหมแย่ตูดนี่แหละ <laughs> มา ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับได้ข้าวประมาณ6 เกวียน ฮะ อีเห็น อีเห็น แล้วเลิกไล่ไปงูนี่เดี๋ยวมันโดนคนไป นู่น หลบมันไปทางงูน มึงไปทางนี้เดี๋ยวเขาก็จะลอมไส้แตกหรอก ไปตรงนู้น มันอยู่ในฟางอ่ะเดี๋ยวไส้แตกมึงอ่ะ โอเคครับเพื่อนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องด้วยนะครับผม ไปแล้วโอ้เดี๋ยวพี่เดินไป ก็ฝากติดตามรับชมการชาวนา พา Seed x.1ด้วยนะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็ ที่แฟนเพจ Facebook นะครับผม ติดตามกันยาวๆครับ โน่นๆไอตัวนั้นโดดย่อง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 ไอหนูน้อยเดี๋ยวอาจารย์เอ๋ล่อหลังแตก โอ้ยกินที่ดอนเปิ้ลหูลูกเขาเนาะ ไป โอเคครับ